อ่าค่ะมาต่อนะคะข้อที่สาม อ่าข้อที่สามนะคะทุกคนดูในหนังสือต่อนะคะหน้าเก้าสิบสี่นะคะ หน้าเก้าสิบสี่นะคะ หน้าเก้าสิบสี่นะคะที่เราอ่านไปแล้วข้อหนึ่งหน้าเก้าสิบสองข้อสองอยู่หน้าเก้าสิบสี่เหมือนกันนะคะจบไปแล้วข้อสอง อ่าจนถึงคำสุดท้ายตะกี้ที่ว่ามีการยกเว้น ทั้งๆทที่มีหอหีบนำรอรึ แต่อ่านเป็นสระอินะคะเป็นหะริดนะคะส่วนตัวอื่นๆนะคะถ้ารอรึตามหลังพยัญชนะที่กำหนดนี้นะคะ จะอ่านเป็นรึหมดนะคะยกเว้นตัวนี้นะคะให้จำไว้ด้วยนะคะต่อไปเรามาดูข้อสามค่ะลูก ข้อสามทุกคนดูหนังสือนะคะ อ่าตัวสีส้มค่ะถ้ารอรึตามพยัญชนะตามหลังพยัญชนะ อ่าดังต่อไปนี้ค่ะก ต ท ป ส สออกเสียงเป็นรินะคะอ่าต่างกันไปนะคะ ข้อที่สองนั้นอ่านริอ่านรึข้อที่สามอ่านรินะคะดูคำที่หนึ่งค่ะ ตรอรึกรอรึตยสระอาอ่านว่า กริตยานะคะกริตยาออกเป็นสระอินะคะอ่านว่ากริตยาแปลว่าเกียรตินะคะมีเกียรตินะคะยกย่องค่ะ ต่อไปคำที่สอง ตอรอรึนอนเนนอ่านว่า ตรึนนะคะ อ่านว่าอะไรคะตรินนะคะแปลว่าหญ้านะคะตอรอรึนอนเนนอ่านว่าตรินแปลว่าหญ้านะคะต่อไป คำที่สามทอรอรึสอฤษีดอชดาสระอีอ่านว่าทฤษฎีนะคะอ่านว่าทฤษฎีแปลว่าความเห็นนะคะ อ่าเป็นว่าแปลว่าความเห็นนะคะต่อไปคำที่สี่ในข้อสาม ปรอรึสอฤษี อ่าตอปตักสระอางองูคอควายการัน อ่านว่า ปริศ ดังนะคะปริศดังแปลว่าอะไรคะหลังหรือเป็นคำราชาศัพท์ลูกนะเป็นคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะ อ่านว่าปริศดังนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะปรอรึสฤษีดอชดาสระอางองูคอควายการันนะคะอ่านว่า ปริศดังนะคะอ่านว่าปริศดังนะคะเป็นคำราชาศัพท์นะลูกนะ ไม่ใช้กับพวกเราทั่วๆไปนะคะ เอาค่ะอ่าน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งในข้อสามคำที่หนึ่ง กริตยาอ่านว่ากริตยา คำที่สอง ตรินอ่านว่าตรินนะคะ คำที่สาม ทฤษฎีอ่านว่าทฤษฎีต่อไปคำที่สี่ ปริศดังอ่านว่าปริศดังนะคะอ่าทีนี้คำที่อ่านตะกี้สามสี่คำนะคะเป็นคำที่ใช้อ่านเป็นออกสระอิในรอรึนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ รอรึอยู่หน้า อ่ารอรึอยู่หน้ากอไก่อ่านออกเสียงเป็นเรอมีอยู่คำเดียวนะคะจำง่ายนะคะ รอรึที่ใช้ ที่อ่านเป็นสระเออนะลูกนะดูให้ดีนะคะ รอรึที่อยู่นำหน้ากอไก่นะคะมีคำเดียวนะคะออกเสียงเป็นเรอนะคะมีคำเดียวก็คือคำว่าเลิกนะคะอ่านว่าเลิกแปลว่าเวลาที่กำหนดนะคะ อ่านว่าเลิกลูกนะอ่าลองอ่านสิคะเป็นสระเออน่ะเลิกนะคะมีกอไก่สะกดต้องออกเป็นเลิก อ่านว่าเลิกนะคะแปลว่าเวลาที่กำหนดอ่าต่อไปข้อหนึ่งใหญ่ผ่านไปแล้วเรามาดูคำว่าคำมีรอรึที่อ่านเป็นมีสระอาอยู่เขาเรียกว่ารือลูกนะดูให้ดีนะคะตอนที่เราอ่านทั้งหมดมาสี่ข้อมีรอรึอยู่เฉยๆตัวเดียวนะคะรอรึเฉยๆตัวเดียวนี่เจกุชิแต่พอมาข้อสองใหญ่นี้ รอรึมีสระอาด้วยอ่าดูสังเกตให้ดีๆนะคะคำที่มีรอรึและมีสระอาสระอาต้องลากให้ยาวเท่ากันกับหางรอรึนะคะ อ่าถ้าเราเขียนสั้นแสดงว่าเราไม่เข้าใจเราไม่ทำตามนะคะคำที่มีรืออันนี้อ่านยาวนะคะอ่านว่ารือถ้าข้างบนอ่านว่ารึนะคะที่เจกุชิ อ่าดูค่ะอ่านว่ารึแต่ตัวนี้อ่านว่ารืออ่านว่ารือคำที่มีรือเช่นเนี่ยอ่าตอนที่ครูเจกูเกริ่นแรกๆว่ามีคำว่าฤาษีตัวหนึ่งเนี่ย อ่านว่าฤาษีอ่านว่าฤาษีเป็นนักบวชนะคะเป็นนักบวชพวกหนึ่งนะคะอ่านักเรียนคงรู้จักนะฤาษีนะคะต่อไปคำว่าฤาไทยอ่านว่าฤาไทย อ่าก็แปลว่าคำเดียวกับคำว่าฤทัยแปลว่าใจนะคะอ่าดังตัวอย่างในกระดานเอาลองไปดูอีกครั้งหนึ่งในกระดานที่เจกูสอนตอนแรกนะคะตอนต้นชั่วโมงคำว่าฤทัยหมายถึงใจนะคะอ่าทีนี้ คำว่าใจเนี่ยมีอีกคำหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันก็คือ รือไทยนะคะในหนังสือดูในหนังสือค่ะตะกี้ดูกระดานตอนนี้ดูในหนังสือนะคะรือสระอายาวๆนะคะรอรือสระอาอ่านว่ารือทออายอไทยอ่านว่ารือไทย ซึ่งอ่านว่ารือไทยความหมายเดียวกันกับคำว่าฤทัยแปลว่าใจนะลูกนะ อ่าอีกครั้งหนึ่งค่ะคำที่ใช้รอรอรึกับสระอาอ่านว่ารือเสียงยาวนะลูกนะเช่นฤาษี หรือว่ารือไทยสองคำนี้นะคะ อ่าวันนี้เราก็จบคำว่าบันคำว่าบันรอหันคำว่ารอรึคำว่ารอรือนะคะรอรึกับรอรือนี่สั้นนะคะเพราะว่ามีไม่กี่คำนะคะอ่าคำรึกับรือมีไม่กี่คำแต่บันกับบันบันรอหันมีเยอะนะคะซึ่งเราอ่านไปแล้วนะคะในตอนต้นในหนังสือนะลูกนะ ทีนี้หลังจากนี้เจ๊กูจะให้นักเรียนไปดูในแบบฝึกหัดนะคะ เวลาที่เหลือให้ไปทำในแบบฝึกหัดนะคะ